เส้นทางเดินชีวิตคน มีเรื่องราวมากมายผ่านกาลเวลาเนิ่นนานและเหน็บหนาว ดวงดาวแสนไกล ใจไม่ว่างเปล่า วายเวียนวุ่นวายวกวน แต่ยังมีแสงธรรมส่องนำทางที่มืดมนท่ามกลางทะเล สังคมที่โหดร้าย มีใจกล้าพอ กล้ายอมท้าทายทางใหม่ เลือกทางที่เดินก้าวไป สู่ความพอเพียง ความพอเพียงคือคำตอบ
ผมในนามตัวแทนนะครับของพี่น้อง ขอให้พี่น้องบ้านโคกกลางเฮา ให้งานเฮาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นะครับให้ผ่านเข้าไปในรอบได้ชนะเลิศพุ่นละในในสิ่งที่เฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้นะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องบ้านเฮาจงมีความสุขความเจริญจงอยู่ดีมีแห้งสู่ขู่สู่คน กับผมนายข้าล่มแจวอาสาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านโคกกลางตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามกับผมในฐานะผู้นำได้ร่วมกับชาวบ้าน และหน่วยงานภาคี ร่วมกันพัฒนาในด้านต่างๆเพื่อความสุข และก็คุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องชาวบ้านโคกกลางบ้านโคกกลางเป็นหมู่บ้านขนาดเล็กจำนวนครัวเรือนแปดสิบเอ็ดครัวเรือน จำนวนประชากรทั้งเบิด สองร้อยแปดสิบเก้าคน เป็นเพศชาย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน เพศหญิงหนึ่งร้อยสามสิบแปดคน ส่วนใหญ่ทำการเกษตรปลูกพืชเลี้ยงสัตว์โดยมีพื้นที่ทำการเกษตรจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ไร่บ้านโคกกลางได้รับการสนับสนุน จากกรมการพัฒนาชุมชน หลายโครงการปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับการคัดเลือก เป็นหมู่บ้าน สร้างสัมมาชีพชุมชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับการพัฒนา เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับการคัดเลือก ให้เป็นหมู่บ้าน เฉลิมพระเกียรติ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ได้รับเงินพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ได้ร่วมกับหน่วยงานของรัฐดำเนินกิจกรรมโครงการต่างๆ ในชุมชน บ้านโคกลาง เพื่อเป็นการ สักการะ เจ้าปูนะครับเป็นเจ้าปูลือชาเจ้าย่าคำหอมของพี่น้องบ้านโคกลางเฮา ซึ่งพี่น้องบ้านโคกลางเฮาได้ให้ความเคารพนับถือนะครับลูกหลาน ที่สิไปสอบ บรรจุเป็นเจ้าเป็นนายก็ได้มาบนบานศาลเก้าไว้นี่แหละครับเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องบ้านโคกลางเฮา มาโดยตลอดนะครับมื้อนี้นะครับ ก็ได้ พามาเยี่ยมชม เป็นสวนป่าสวนสมุนไพรเฮาล่ะครับที่ทางคณะกรรมการพี่น้องบ้านโคกลางเฮา ได้ ร่วมแรงร่วมใจกันมาเฮ็ดโครงสร้างนะครับเฮ็ดเฮ็ดซุ้มนะครับเพื่อสิได้ให้พืช ผักพันธุ์ไม่เลื่อยนะครับไม่ได้เลื่อยขึ้นตรงโครงสร้างที่เฮาเฮ็ดไว้จัดตั้งเว้นเพื่อมาเป็นการผลัดเปลี่ยนกันดูแลในสวนสมุนไพร ลดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ต้นใดมันตายก็เอามาเติมมาปลูกเพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ต่างๆเกี่ยวกับสมุนไพรก็เอามาปลูกเพิ่มอยู่เรื่อยๆนะครับเว้นนี่สิมี อยู่ทุกทุกมื้อนะครับเว้นละ สามถึงสี่ คนนี่แหละครับได้มาดูแล ลดน้ำใส่ปุ๋ยพ่นดินอยู่ตลอดนะครับใส่ประโยชน์ร่วมกันทั้งหมู่บ้านทั้งชุมชนแล้วเลยนะครับในสวนสมุนไพรเชิญมาเบิงจุดที่เฮาได้เฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพเฮา แรกเริ่มเดิมที่นี่เฮาบ่ได้มาเฮ็ดอยู่จุดนี้ดอกครับแต่แต่ว่าเฮา เปลี่ยนจากจุดเก่าจุดเก่านี่คืออยู่ทาง ทางแปลงผักปลอดสารเฮา เนื่องจากว่าเฮาบ่มี อาคารมั่นคงนะครับหารือกันกับคณะกรรมการเฮาเนี่ยครับแต่ก็เลยได้ย้ายมาขอใส่อาคารก็ของทางโรงเรียนเฮ็ดปุ๋ยอยู่ตรงนี้นะครับก็คงสิเฮ็ดเป็นกลุ่มอยู่นี่แบบยั่งยืนนะครับในการเฮ็ดปุ๋ยนะครับก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องเกษตรกรพี่น้องบ้านเฮาเนี่ย เป็นอย่างดีนะครับถือว่าเฮาไปใส่พืชผักเฮาแล้ว ก็สิเป็นผักปลอดสารนะครับคือเฮาใส่ น้ำหมักชีวภาพหรือว่าปุ๋ยหมักเฮานี่เฮ็ดขึ้นมาเองนะครับโดยเน้นถึงความปลอดภัยของพี่น้องผู้บริโภคนะครับ ก็จัดสรรปันส่วนกันในกลุ่มนี่แหละครับไปใส่ ในหน้าเขาก็ดีนะครับใส่ในหน้าเขาเฮาเนี่ย มันสิไปปรับปรุงบำรุงดินนะครับทำให้ดินนี่เกิดดินร่วนซุยทำให้พืชผักข้าวน้ำซ้ำปลาเฮานี่งาม
นางสำรวยมายุรลักษณ์จ้า
ครับ หลังจากที่เราปลูกอยู่ปลูกกินแบบนี้แล้วมันเป็นจั่งใดแหน่
กะ กะบ่ได้ซื้ออิหยังกะดีซุอย่างเพราะว่าเราบ่ต้องได้ใช้จ่ายอิหยังทั้ง ทั้งผักทั้งพืชผักสวนครัวเราเนี่ย
อืม
เออก็ดีทุกอย่างแหละค่ะ มันก็ได้ออกกำลังกายพร้อมเฮ็ดไปพร้อม ได้บ่ได้ซื้อแล้วก็ได้ แบ่งพี่แบ่งน้องกินจั่งซี้แหม
ครับ
จ้า
เดี๋ยวทุกทุกหลังคาเรือนสิเฮ็ดแบบเรานี่บ่ส่วนมาก
เฮ็ดอยู่ค่ะส่วนส่วนมากเฮ็ดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่นล่ะ
อืม
ทุกหลังคาล่ะแต่ว่าเฮาเฮ็ดอีหยังขึ้นมาเฮาต้องใส่ใจดูแลบ่แม่นว่าเฮ็ดซื่อๆแล้วแลดูเด้
อืม
<laughs> ต้องดูแลด้วยเนี่ย
อืม
จ้าก็เลย ก็ดีคักๆอยู่
คิดว่ามันลดลดรายจ่ายลงหลายปานใด
ลดรายจ่ายลงโอ้ยลง
แต่ละเดือนแต่ละเดือน
แต่ละเดือนหลายจ้ะเพราะว่าของพืชผักสวนครัวเฮาบ่ได้ซื้อเลยเพราะว่าเฮามีทุกอย่าง
อืม
อืมเป็นบักทั่วเป็นต้นหอมผักอีตูพวกนี้มุมนั่นก็มีหมดจังซี่ล่ะเป็นผักหมู่นี่ก็มีมีซุอย่างเออเฮ็ดจังซี่ล่ะ
อืม
ผู้ผู้เขาเจ้าปลูกบ่ได้เพิ่นขอเฮาเฮาก็แบ่งเพิ่นก็ดีจ้ะ
ครับ
จ้ะนั่นล่ะ
ใช้ปุ๋ยหมักที่เราเฮ็ดแม่นบ่
จ้าใส่ปุ๋ยหมักที่เฮาเฮ็ดเฮาก็ ส่วนมากมันอยู่ในบ้านมันบ่ได้ใส่ปุ๋ยอิหยังหลายมากมายดอกเฮาก็ใส่ปุ๋ยที่เฮาเฮ็ดมานี่ล่ะเฮาก็มาใส่ไปเรื่อยๆแล้วก็เฮาก็หยิบหญ้าหยิบหยังไปอือก็ดีอยู่ค่ะ อยากชวนพี่น้องทุกๆครอบครัวนี่ล่ะมาเฮ็ดคือของยายรวยนี่คันบ่มีต้นน้อยมันให้มาเอาอยู่นี่ก็ได้สิแบ่งให้ มีผักอีตูโหระพา ต้นบักฮุ่งมีซุแนวล่ะค่ะสิสิแบ่งให้บักทั่ว ในบักทั่วมื้อนี่ในบักแตงมื้อนี่มีมีให้จ้าสิแบ่งให้เพิ่นไปปลูกอยากให้เฮ็ดคือกันสุคนสุคน สิลดรายจ่ายบ่ได้ซื้ออีหลี
เรา ปลูกผักสวนครัวกินเอง
ค่ะ ปลูกกินเองดีจ้ะ
ดีบ่แม่ดีบ่
ปลูกมาแต่โดนคักแล้ว
อืมอยากกินอิหยังก็ปลูกอันนั้น
จ้ะ
แล้วเราใส่ปุ๋ยบ่
ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังนี่ล่ะค่ะปุ๋ยคอกค่ะ
ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกที่เราเฮ็ดเอง
จ้ะ
แสดงว่ารายจ่ายเราก็ลดลง
บ่มีบ่ได้จ่ายหยัง แทบว่าบ่ได้จ่ายเรื่องผักค่ะ
อืมก็แสดงว่ามีเงินเก็บ
ก็ ก็มีมั่งนิดนิดหน่อยหน่อย พอได้ใช้จ้ะ หมุนเวียน
ก็เอาเงินตัวนี้ที่บ่ค่อยได้จ่ายเนี่ยเอามาฝากกลุ่มออมทรัพย์
ใช้ จ้ะ ก็ฝากจ้ะ
ฝากแต่โดนไปกลุ่มออมทรัพย์เนี่ย
ฝากตั้งแต่เพิ่นเริ่มต้นน่ะ
ตอนนี้เงินเก็บประมาณเท่าใดในกลุ่มออมทรัพย์เนี่ยคิด
ออมทรัพย์เพิ่น
จำได้บ่
ก็ประมาณเล่มหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทอยู่ สามเล่มก็เฮ็ดให้หลานนำเถาะก็ฝากให้หลานนำเจ้าของ
อืม
นำ ก็เล่มหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทแล้ว
ฝากทุกคน บัดนี้ฝากให้หลานนำ
ฝากให้หลาน
ก็มีเงินเก็บหลายเด้อตัวซั่นน่ะ
ก็ ก็มีบาง นั่นนะ
เออ
หมองนี่คือเป็นหมองพิพิธภัณฑ์เป็นการสะสมของเก่าโบราณเฮาก็จะเอานำเข้ามา สะสมไว้เรื่อยๆนะครับ ถ้าให้พี่น้องคนรุ่นหลังลูกหลานเยาวชนเฮาได้มาศึกษาต่อไปนี่อาจสิเมิดไปนะครับถ้าเฮาบ่เฮ็ดจังซี่เฮ็ดเป็นพิพิธภัณฑ์นี่ไว้ประจำหมู่บ้านเฮาไว้นะครับเนาะ
อ่าพ่อชื่อหยังครับ
เข็มเพชรน้ำชัยอิน
เป็นคนบ้านนี้เลยบ่พ่อ
เป็นคนบ้านนี่ล่ะเกิดที่นี่เลย
เกิดตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เลย
เกิดท่าน้อยเท่าใหญ่
ตอนเป็นเด็กน้อยเนี่ยป่าตัวนี้มันมันประมาณจักกี่ไร่
ถ้าเป็นเด็กน้อยก็ประมาณเก้าสิบไร่
อืมอืมอืม
ป่านี่ ต่อไปต่อมากกับเขากินกันนั้นครั้งนี้เขามากกับเรือประมาณสามสิบไร่
สามสิบไร่
สามสิบกว่าไร่นี่ล่ะ
ก็ยังเป็นป่าอุดมสมบูรณ์อยู่ คือสมัยเด็กน้อย
ครับ
สามสิบไร่
ตอนนี้มันก็คือกันกับตอนสมัยจังไรตอนสมัยเป็นเด็กน้อยกับป่ามันก็สิ ต้นไม้มันก็สิหลายกว่านี้ต้นไม้ใหญ่
อืม
ต้นไม้ใหญ่มันก็สิหลายกว่านี่มันก็ พอยามใหญ่ก็ต้องตัด ไปเฮ็ดนั่นประโยชน์นี่ของในส่วนกลางในวัดตะกอนเดี๋ยวนี้บ่ให้ตัดแล้ว
อืม
ตัดบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ห้ามตัดเป็นเด็ดขาด
ตอนนี้คือมีกรรมการดูแลช่วยกัน
มีกรรมการชาวบ้าน คือว่าเพิ่นมาส่งเสริมให้ปลูกป่าปลูกหยังเสริมเข้ามาอีก
ครับ
ป่ามันก็เลยหกเป็นป่าที่สมบูรณ์จักหน่อยแล้ว
อืมอืมอืมใช้ประโยชน์จากจากหมู่บ้าน หรือว่าแต่บ้านโคกกลาง
ใช้ประโยชน์หลายหมู่บ้านอยู่ที่สีมายังไงเขาเขามาเก็บเห็ดเก็บหยังต้นบ้านหนองโกหน้านกเขียนบ้านหนองยีดำต่อแถวนี้ละ
อืม อืมอืมอืม
บางที่ก็มาหัด ตำบลโคกก้อก็มา
พู้นน่ะมาแต่อำเภอเมืองก็มา
ผมเชื่ออย่างสนิทใจเลยครับว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พี่น้องชาวบ้านโคกกลางได้นำมาปฏิบัติแล้ว พี่น้องสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมีความสุขอย่างแน่นอนครับ
ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน สู่ความเจริญอันยั่งยืน สู่ความเจริญอันยั่งยืน